โอเคสวัสดีครับซุปเปอร์เล็กครับ
สวัสดีครับ
หนึ่งเดือนกับศึกใหญ่กลับไปที่ญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งการเตรียมตัวของซุปเปอร์เล็กครั้งนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้เตรียมตัวมาเรื่อยๆครับ ก็เหลือเดือนสุดท้ายก็ พยายามที่จะเร่ง ตอนนี้ก็อยู่ที่แบบเร่งอีกไม่กี่อาทิตย์ครับ
จากไฟที่แล้วนะที่ต่อยก็ช่วงมีนาพักมาก็ เกือบเกือบผ่านไปครึ่งปีเหมือนกันสภาพร่างกายของเราเร่งนี่เป็นไงบ้างแป๊บ
ก็ตอนนี้ก็มัน ก็ยังมีแบบนิดๆหน่อยๆที่ขัดก็เรื่องระบบหายใจเพราะว่าผมก็ซ้อมมานานผมซ้อมมานานไฟนี้เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือผมไม่ได้ชกนานผมหยุดไปนานแล้วผมพยายามซ้อมมาเรื่อยๆซ้อมมาเรื่อยๆก็มีหยุดบ้างอะไรบ้างตอนนี้มันก็เริ่มดีแต่ว่าถามว่ามันยังร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมก็ เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอีกหนึ่งเดือนหลังจากนี้ก็น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์
ในไฟนี้ของแป๊บเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนั้นคือหยุดพักไปนี่มาโค้งสุดท้ายนี่เอาแบบเพียวๆเลยประมาณกี่สัปดาห์กี่เดือนได้
ก็จริงๆผมซ้อมมาตลอดนะผมจริงๆผมเร่งได้ตอนช่วงนี้ก็เหลือแค่ ในรูปแบบของ ความทนทานแล้วก็ระบบหายใจที่โค้ชเขาวางไว้แค่นั้นเอง
อืม
ก็ทุกอย่างก็มันแบบตามเป๊ะหมดแล้ว
ครับ คราวนี้ต้องโคจรมาเจอกับคู่ชกคือต้องบอกว่าต่างคนก็ต่างเรียกหากันเลย เราเห็นฟอร์มการชกของเขาล่าสุดเนาะในการต่อยกับทางพี่เพชรพนง
ครับ
ส่วนตัวเป๊ปเองก็เหมือนว่าอยากจะเจอเขาเหมือนกันพอได้มีโอกาสมาเจอเขาแล้วจริงๆเนี่ยเป็นไงบ้างความรู้สึกของเป๊ป
ก็ที่อยากเจอเขาเพราะเขาเรียกหา
อืม
ใช่ครับจริงๆอ่ะผมอยากชกนะคนที่เรียกหาผมแต่ละคนนะจริงๆผมอยากชกมาก
อืมฮึ
รู้สึกดีใจครับที่แบบ ได้กลับมาชกแล้วมีคนที่อยากชกด้วยเยอะอย่างเงี้ยผมก็แบบเออผมไปทำอะไรให้ใคร
ครับ
อะไรเงี้ย <laughs> จริงๆเขาอยากชกอยากชก
ครับ
แล้วได้ไปชกที่บ้านเขาด้วยได้ไปชกที่ญี่ปุ่นด้วยแล้วก็ได้ชกกับซูเปอร์สตาร์ของญี่ปุ่นคนที่สองด้วย
อืม ฟอร์มล่าสุดที่เขาต่อยกับทางด้านพี่เพชรพนงแป๊บมองเขาเห็นอาวุธยังไงเขาบ้าง
เอ่อ ลูกนั้นถ้าไม่มี ถ้าไม่มีลูกนับผมคิดว่าสิทธิ์ของพี่เพชรนะแต่ว่าได้ลูกนับแล้วก็การออกอาวุธเขาก็แบบออกได้ตลอดเอ่อเขาเขาออกได้ตลอดออก ออกแข้งออกหมัดเตะขาคือเขาออกได้ตลอดนะครับ
โทษทีครับต้องถามถึงเรื่องความพร้อมของเป๊ปนะครับ น้ำหนักของเป๊ปตอนนี้เป็นไงครับ
ก็น้ำหนักตอนนี้เหลืออยู่ประมาณเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง
อ่าฮะต้องทำอีกประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็หกสิบห้า จุดแปดก็เกือบหกสิบหกครับก็ประมาณ สี่ห้า โล
ก็ถึงเวลานั้นหนึ่งเดือนนี่มันมันพอจะเหลือเฟือ
มันพออยู่แล้วครับเพราะว่าเหมือนเหมือนครั้งก่อนครั้งก่อนมันมันไม่ได้ มันเตรียมตัวมาดีแต่มันจังหวะโค้งสุดท้ายมันไม่เป็นไปตามที่เราคิดอย่างเงี้ย มันก็เลยเกิดข้อผิดพลาด ในตรงนั้นครับ
คราวนี้การเจอกับยูกิโยซะนะครับผมว่าเป๊ปก็คงจะดูเขาชกหลายไฟแล้วอะไรในตัวของยูกิที่ที่เป๊ปรู้สึกน่ากลัวครับ
จริงๆอย่างหมัดเนี่ยผมไม่ค่อยกังวลอยู่แล้วครับผมอย่างอย่างที่บ็อกซิ่งมันนวมใหญ่อะผมก็จะเป็นไปกังวลพวกเรื่องการเตะขาเตะอะไรอย่างเงี้ยที่เขา เห็นกันอยู่ทุกวันนี้ที่ว่าเตะได้ตลอดอะไรเงี้ยที่คนเขาอยากดูด้วยไม่ว่า เอ่อที่ทุกคนเขาอยากเห็นอะว่าผมจะไปเตะเขาไหมหรือเขาจะเตะผมอะไรเงี้ยครับ
อ่ะอย่างที่เราเห็นเห็นเลยครับอาวุธเด็ดของโยซะอย่างหนึ่งคือ calf kick นะฮะการเตะน่องนะฮะอันนี้พูดถึงเป๊ปเป็นไงครับมีการเตรียมเตรียมรับมือไหม
<laughs> มีมีแน่นอนครับแต่ผมไม่ค่อยได้ตกใจอะไรหรอกเพราะว่าจริงๆมันมันมีมานานแล้วมันมีมานานแล้วลูกเตะขา
อ่า
ตัวเองก็แบบเคยเจอมาก็หลายคนแบบผมเวลาผมไปชกต่างประเทศแล้วก็ก็โดนมาอย่างเงี้ย แต่แค่อยู่ที่ว่าเราจะแก้ยังไงเราจะแก้แบบไหน บนเวทีอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆมันไม่ได้ว่าเพิ่งมีว่าคน ที่มาชกช่วงหลังคนไทยก็โดนบ่อยโดนบ่อยอย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้แบบลูกนี้มัน ขึ้นมาอีก มัน
แสดงว่าสำหรับประสบการณ์การเดินเดินสายชกต่างประเทศเป๊ปก็เจออาวุธประมาณนี้มาบ้างอะเนาะ
เจอมาครับเจอมาเยอะอยู่พอสมควรแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นลูกเตะปากเตะอะไรเงี้ยก็เจอมาหมดครับแล้วก็ แบบ เอ่อตอนนี้อย่างอย่างตัวผมเองตอนนี้ก็แบบเหมือนหาลูกแก้ไปเพราะว่าตอนนี้มันแบบคือแน่นอนผมเชื่อว่าแน่นอนเขา เขาเขาไม่มีอย่างอื่นแน่นอนนอกจากลูกฮาล์ฟคิกลูกเอ่อ
มิกาสกิ
เอ่อ ใช่ครับลูกเตะท้องอะไรเงี้ยผมก็ พอดูอยู่บ้างที่ที่ผมกลัวผมก็กลัวแค่ตรงนี้ครับผมผมไม่ได้กลัวเรื่องอะไรมากมายไม่ได้กังวลเรื่องอะไรมากมาย
ครับ
คือว่าผมจะแก้ได้มันได้ไหมแค่นี้เหมือนครั้งที่แล้วผมก็ยังแก้ ลูกของทาคิรุว่าผมกลัวโดนลูกนี้ผมก็โดนอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง
คราวนี้มองกลับกันครับเป๊ปในความเป็นโยซะยูกิโยซะ เป๊ปมองเห็นจุดอ่อนอะไรบ้างไหมฮะ
จุดอ่อน <laughs> น้อยครับจุดอ่อนน้อยแต่ว่า แต่แต่พอพอเรามานั่งดูเขาชกครับแต่ละไฟแล้วก็ จากรูปแบบระยะประชิดหรือจากรูปแบบระยะระยะห่างเนี่ยมันก็ทำให้เราเห็นบ้างแหละครับแต่ว่า อยู่ที่ว่าบนเวทีผมจะทำได้ไหมเพราะว่าอย่างอย่างซ้อมนี่ผมก็ทำตลอดผมซ้อมผมก็พยายามทำ ผมพยายามทำที่แบบว่าเอ้ย แบบนี้ลองไปดูแบบนี้ลองทำดูอะไรเงี้ยครับ
เอ่อผมไม่รู้ว่าเมื่อวานเมื่อวานทางทีมทีมสื่อนะครับไปที่ค่ายนาบิลครับเราให้นาบิลเนี่ยวิเคราะห์คู่ของคุณกับกับโยซะซึ่งนาบิลเขาก็ไม่รู้คุณได้ดูคลิปนั้นหรือยังครับเขาก็อยากให้คุณ
ยังไม่ได้เปิดโทรศัพท์เลยครับ
ยังไม่ได้เปิดนะแสดงว่าเข้มข้นกับการฟิตซ้อมมาก
มีคนโทรมากวนครับ
ก็
จริงๆคนโทรมากวน
เฮ้ยจริงเหรออันนี้เล่าให้สื่อเราฟังเลย
จริงๆครับว่า มัน มันมันมีเพจอ่ะแล้วมัน มันแบบโทรมาแทบไม่มีบางบางวันโทรมาแทบไม่มีเวลาพักผ่อนอ่ะบางวันต้องเปิดเอ่อ เปิดโหมดนอนหลับไว้ทั้งทั้งวันบางวันใครทักหาก็ไม่ได้อ่านไม่ได้ตอบแล้วพอเปิดมาทีมันเด้ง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 มันหายไปหมดแล้ว ก็ ตั้งแต่ไม่ใช่แค่ไฟนี้ครับมันเป็นไฟใหญ่ๆที่เจอมันโทรมากวนโทรมาหลายๆอย่างถามว่าเขาก็เป็น เอฟ ซี เราแหละเขาก็เป็น เอ่ออยากรู้ว่าตัวจริงไหมอะไรไหมเงี้ยแต่ว่ามันเจอในช่วงที่แบบพักผ่อนบ้างในช่วงอะไรบ้างนี่มันเลยทำแบบ ตัดสินใจแบบไม่เล่น ไม่ค่อยเล่นแล้วก็ไม่ใช่ว่าเครียดอะไรนะแต่ว่ามันแบบรู้สึกว่าเขาก็เป็น เอฟ ซี เขาตามเชียร์แต่ว่าบางครั้งเวลาที่เราแบบพักผ่อนเราน้อยเราก็อยากพักผ่อนเพราะว่าหนึ่งเลยคือเราดูเกมคู่ต่อสู้บางครั้งเราแบบขัดใจบางครั้งก็แบบโมโหอะไรเงี้ย ก็ปิด
รู้สึกตกใจจริงมันมีคนเหมือนแบบมีเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจรบกวนเรานะแต่ทีนี้ถ้าเกิดแป๊บมีโอกาสจะพูดครับพูดผ่านสื่อ
ครับ
ฝากบอกอะไรที่
จริงๆไม่ว่าครับก็
แฟนๆเอฟซี ประมาณนี้บ้างครับ
ก็ขอบคุณครับขอบคุณที่เชียร์ผมเหมือนล่าสุดก็เพิ่งเจอเนี่ยเจอเมื่อวานกลับมาจาก กลับมาจากในกรุงเทพก็จึงเพิ่งเจอก็โทรมาประมาณสามทุ่มเพราะในช่วงสามทุ่มมันยังไม่ปิดไงผมยังไม่ปิดโหมดนอนหลับจะถ้าสามทุ่มครึ่งมันจะใครโทรโทรไม่ติดแล้ว แต่ว่านี่ก็เลยเราลองรับดูครับ <laughs> ก็ลองรับดูก็เลยแบบ เอฟ ซี นะพี่เป็นยังไงบ้างอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีครับแต่บางครั้งมันทั้งวันมันไม่ไม่ไม่ไหว เพราะว่าบางครั้งเราอยากพักผ่อนบางครั้งเราอยากรีแลกซ์ตัวเองบางครั้งเรา ศึกษาเกมคู่ต่อสู้ด้วยอย่างเงี้ยมัน มันบางครั้งไม่ใช่ว่ายิงนะแต่ว่าบางครั้งก็แบบก็คือไม่ค่อยอยากรับขนาดทีมงานบางคนโทรหาก็แบบต้องทักหาแบบหลายวันเลยบางทีตอบก็มีครับ ก็บอกทีมงานไปตรงๆครับ
คือพูดง่ายๆก็คือถ้าเป็นไปได้คือสักสักตั้งแต่วันนี้จนถึงวันชกเป๊ปก็อยากจะเหมือนขอความร่วมมือหน่อยเพราะเราจะได้พักผ่อนนิดนึง
ใช่ครับก็ ใช่ครับก็ถามว่ามันมันมันห้ามได้มันก็ห้ามไม่ได้หรอกแต่ว่า <laughs> เราก็ไม่ได้แบบยิงได้อะไรแต่ว่าเราก็แบบตัดปัญหาของเราที่ที่ตัวเราเลยอย่างเงี้ย ก็คือไม่ค่อยยุ่งไม่ค่อยอะไร
ก็มันอาจจะมีช่วงเวลาเป็นส่วนตัวบ้างเพราะมันก็ใกล้ช่วงแล้วเนาะแป๊บ
ใช่ครับ
คราวนี้มาเรื่องของการฟิตซ้อมของเราจะดูว่า ไฟต์หลังๆเนี่ยจะต่อยที่แบนตัมเวทจะเป็นส่วนมากเนาะ ก็มีแฟนมวยบางส่วนเขาก็แบบเอ๊จะเห็นซุปเล็กลงไปในร้อยสามสิบห้าปอนด์นี่คือฟลายเวทที่เรายังคงเป็นแชมป์อยู่เนี่ย มันมีโอกาสจะกลับไปได้ไหมแป๊บน้ำหนักเรา
มีครับมีโอกาสที่จะกลับไปเพราะว่า หลังจากไฟนี้เสร็จผมก็ไม่รู้ว่าจะได้ชกที่แบนตัมเวทหรือว่าฟลายเวทแต่ว่าถ้าเป็นสองน้ำหนักที่ผมยังอยากชกอยู่ฟลายเวทผมก็อยากชกผมทำน้ำหนักได้ผมทำได้ครับผมเชื่อว่าตัวเองทำได้และอย่างหนึ่งคือแค่ผมแบบ
อืม
ไม่ดื้อในตัวเองอ่ะผมมีวินัยมากพอผมว่าผมทำได้ แล้วอย่างหนึ่งคือผมอยากกลับไปชกด้วยตอนนี้แบบในรุ่นฟลายเวทแบบ มัน
มันมีตัวเยอะขึ้น
ทั้งมวยไทยทั้งคิกบ็อกซิ่งอ่ะ ใช่ครับมันเลยทำให้เราแบบอยากอยากอยากลองดูอย่างเงี้ยครับ
มันมีความท้าทายเพิ่มขึ้นนักชกก็สัญญาใหม่ๆเข้ามาเพิ่มขึ้นเนาะ
ใช่ครับ ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็แบบคือเหมือนจะชนะแทบมาทั้งหมดเงี้ย
อือฮึ
มันก็เลยเกิดหาความ อยากท้าทายใหม่
ครับ
ในรุ่นแบนตัมเวทแต่พอ มันมีแบบหลายคนที่เก่งที่ได้สัญญาเข้ามาแล้วเขาเก่งน้องๆแต่ละคนที่เขาได้มามันก็เลยทำให้เราแบบเราก็อยากลองลงไปอีกสักครั้งหนึ่งไป วัดกันดูอีกสักรอบนึงอะไรเงี้ยมัน เป็นความท้าทายอีกแบบหนึ่ง
ถ้าลงไปร้อยสามห้าจริงๆเนี่ยแป๊บคิดว่าน้ำหนักที่จะต้องคุมประมาณกี่โล
ก็ ประมาณ หกสิบกว่าโลได้เกือบ ก็มันปล่อยๆผมก็เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดเนี่ยครับก็ถ้าลงไปฟลายเวทจริงมันก็หกสิบเอ็ดมันก็หลายโล ก็สิบกว่าโลครับ
เป๊ปครับ ถ้า ถ้าคุณเอาชนะยูกิโยซาได้ คุณคิดว่ามันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นกับตัวคุณครับ
แน่นอนครับถ้าชนะได้ก็หนึ่งเลยคือ มีโอกาสที่ชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งถ้ามีโอกาสนะและอย่างหนึ่งเลยคือมวยไทยไม่รู้ว่าใครจะเป็นแชมป์ผมก็ยังอยากมีโอกาสตรงนั้นเหมือนกัน ในรุ่นแบนตัมเวทแล้วอย่างหนึ่งเลยคือรุ่นฟลายเวทตอนนี้ ก็ยังว่างแล้วพี่โอกับถังก็กำลังจะชิงกันด้วยในรุ่นฟลายเวทของมวยไทยคิกบ็อกซิ่งคิกบ็อกซิ่งผมก็เป็นแชมป์อยู่ซึ่งตอนนี้ผมไม่ได้คิดอย่างอื่นเลยอ่ะคือตรงนี้มันเป็นความท้าทายของผมทั้งหมดเลยอยู่ที่ว่าตัวผมจะทำยังไงให้มันได้ตรงนั้น กลับคืนมาอะไรเงี้ย
ก็ไฟที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันเดียวกันกับเราอย่างน้องโอกับ รถถัง
รถถังครับ
แป๊บก็พูดมาแล้วในมุมมองของเราเนี่ยมองคู่นี้ไงแป๊บ
<laughs> เชียร์ทั้ง เชียร์ทั้งคู่
อืม
เอ่อถังก็แบบ มีความทนทานมี มันอาวุธหนักแล้วก็มันอดทนอะถังอะแล้วมันสามารถทำได้เงี้ยส่วนพี่โอก็อาวุธหลากหลายครับ
อืม
ก็ห้ายกก็ <laughs> ก็ครับก็ต้องอยากให้ครบยกอะเพราะอยากดูห้ายก
พูดถึงบรรยากาศที่แป๊บไปต่อยที่ญี่ปุ่นบ้างนะฮะเราน่าจะเป็นครั้งที่สองนะถ้าเป็นของวันเนาะนะครับบรรยากาศการไปต่อยที่ญี่ปุ่นเห็นบอกว่าเราชอบ
ใช่ครับ
ชอบอะไรในการที่ไปต่อยที่ญี่ปุ่นครับแป๊บ
ชอบกองเชียร์
อืม
ชอบกองเชียร์เพราะว่าเห็นเขามานั่งดูเราชกนะในวันที่แบบ คนเยอะมานั่งดูเราชกเนี่ยเราก็แบบดีใจแล้วก็แบบมันฮึกเหิมที่เราเขาที่เราได้ชกแล้วก็เขาได้ดู
อืม ชอบบรรยากาศเลยนะ <laughs> งั้นฝากอะไรถึงแฟนๆแป๊บที่จะรอชมรอเชียร์เราอีกหนึ่งเดือนครับสิบหกพฤศจิกายน
ก็อีกหนึ่งเดือนครับก็ฝากเชียร์นักกีฬาไทยทุกคนด้วยครับก็ ผมเชื่อว่า คนที่จะมาชกก็อยากชนะ ก็ให้กำลังใจกันเยอะๆครับ ตัวผมเองก็เช่นกันครับก็จะทำให้มันเต็มที่แล้วก็จะเอาชัยชนะครั้งนี้ก็เพื่อคนไทยทุกคนแน่นอน
โอเคครับขอบคุณครับซุปเปอร์เล็กครับผมครับ
โชคดีครับเป๊ป
ขอบคุณครับ